Hi everybody, it's nice to see you again. สวัสดีครับผมอ่ะต้อนรับเข้าสู่อ๋อน้องชวนคุยครับ เอ้าทำไมไฟมันไม่ค่อยแจ้งเลย <laughs> อันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ได้ในส่วนของไฟมานะครับ นี่เลย ชื่อมันคือ B A Z นะครับนะอ่าออกเสียงเป็น Bats นี่เป็นยี่ห้อของมันนะครับอ่าไม่อยากบอกเลยว่า <laughs> มาจากที่ไหนครับ นี่ถ้าดูก็คือ Made in China ครับผม ซึ่งไฟนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะเอามาใช้ในการประกอบการเรียนการสอนนั่นเองนะครับนะ ต้องบอกว่า better late than never ก็คือได้ทีหลังก็ยังดีกว่าไม่ได้นั่นเอง <laughs> นะครับใกล้จะหมดโควิด แต่ว่าเราก็ยังต้องใช้การเรียนการสอนแบบไฮบริดนะไฮบริดก็คือแบบ two in one แบบผสมผสานเป็นออนไลน์และ onsite นั่นเองนะครับบังเอิญว่าโอ้บังเอิญว่าเปิดมาดูในส่วนของหน้าหน้ากล่องนะครับ แล้วก็เจอในส่วนของคำศัพท์น่าสนใจหลายคำเลยอยากจะมาแนะนำให้นะครับคนที่สนใจอยากเรียนภาษาอังกฤษมาดูกันเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยชื่อของรุ่นนี้นะครับ หลายคนเรียกว่าไฟวงกลมอ่าไฟวงกลมใช่ไหมครับ จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า ring fill light นะครับ ring ก็คือวงแหวน วงแหวนหรือว่ากลมๆนั่นแหละ เห็นไหมครับนะมันจะมีลักษณะกลมๆนะ fill ก็คือเป็นการเติมเต็ม แล้วก็ light ก็คือเป็นแสงหรือว่าไฟนั่นเองดังนั้น รวมๆก็คือเป็นการบอกว่าไฟวงกลมที่เอามาเติมเต็มความสว่างนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายไลฟ์สด หรือว่าบันทึกวิดีโอเหมือนผมนี่แหละนะครับ ก็สามารถใช้ได้ โอเค so it's called ring fill light. <laughs> โอเค Anyways, you can see here there are some uh, information. เอามาดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ So the first one is fill light and beauty face. Fill light and beauty face ก็คือเป็นการเติมแสงเข้าไปนะครับ และทำให้หน้าตามีความสดใสดูสวยงามดูหล่อขึ้นมา <laughs> จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ Number two, make face and eye in beauty. Make face and eye in beauty อันนี้ก็คือเป็นการทำให้หน้าตานะครับนะหน้าและก็ตาด้วยนะมีความสง่างามนั่นเองนะครับ And the third one is night call extreme. Night call extreme อันคำนี้เป็นคำใหม่น่าสนใจมากนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จักเลยนะ ก็พยายามหาความหมายมาเล่าให้ฟัง รวมๆประมาณว่านะครับ Night Call เนี่ยเป็นระบบการชาร์จนะชาร์จไฟของอันเนี้ยของไอตัว Ring Fill Light ตัวเนี้ยนะครับนะที่สามารถที่จะส่องแสงนะครับ Extreme ก็คือแบบออกมาแบบสุดขีดได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะคืออะไรครับเขาบอก multiple color temperature multiple color temperature อันนี้ก็เกี่ยวกับอุณหภูมิของแสงไฟนะครับที่มีความหลากหลาย สามารถปรับระดับได้ เช่นนะครับนะอาจจะเป็นในส่วนของไฟสีส้มไฟสีเหลืองหรือว่าไฟสีขาวนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถปรับระดับได้หลากหลายนะครับแต่ผมชอบไฟสีส้มประมาณนี้ ซึ่งข้างหลังอ่ะข้างหลังก็มีภาษาอังกฤษให้เรียนรู้อีกเยอะเยอะแยะเลยนะครับนะอ่าไปดูกันนะครับคำนี้น่าสนใจเลยที่ผมบอกเมื่อกี้นะที่สามารถปรับได้ใช่ไหมครับเขาใช้คำว่า adjustable adjustable ก็คือเป็นการปรับได้เลยนะปรับยังไงบ้าง เช่น three colors three colors ก็คือมีอยู่ สาม สีด้วยกันนะครับนะอาจจะเป็นสีขาว สีส้ม หรือสีเหลืองนั่นเองนะครับและ and the last one is ten levels of brightness ten levels of brightness ก็คือมี สิบ ระดับของความสว่าง เป็นไงครับ อ่า เรียนภาษาอังกฤษกับอุปกรณ์กล่องต่างๆ ก็ได้นะ เนี่ยเราก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ หลากหลายเลย โอเค แล้วก็ไปลองอใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ต่อไป อ่า ดีไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ โอเค this is English in daily life. You can learn from anything surrounded you like me. This is from Ring Fill Light and see you, see you, see you. Bye bye.